ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อโอ้ยปู่เพิ่นมาหานะครับเด้อพ่อพี่น้องปู่เพิ่นมาหา เอาปู่ โอ้ขุดลุงงงอยู่ งวดนี้คักๆนะปู่เด้องวดที่แล้วนะครับเด้องวดที่แล้วอาจารย์บวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอกปู่ย่าตายาย อยู่สถานที่ห้วยเกิ้งวัด สว่างบ้านโนนย่อนะครับเด้อหมองอาจารย์ได้สั่งเทฐานเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับโอ้ยจะเป็นเพิ่นงามคักเด้อพ่อพี่น้องเอา งวดนี้แตกบนแตกล่างคือเก่านะปู่เด้อ งวดที่แล้วนะครับข้างล่างก็ได้8 5เด้อพ่อพี่น้องข้างบนก็ได้275ครับพ่อพี่น้อง275เอาปู่เอ้ยปู่ โอ้สองตัวเลยครับปู่เพิ่นมาสองตัวนะครับเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลนะปู่เด้อ ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อโอ้ยสีเพิ่นงามพ่อพี่น้องสีเพิ่นงาม เมื่อคืนอาจารย์กับฝันตองวดเด้อพ่อพี่น้องอาจารย์กับฝันตองวด อาจารย์กับฝันว่าผู้หญิงเพิ่นมาหาเพิ่นมาบอกอาจารย์ อาจารย์ก็ว่าสิออกจากวัดนี้ก็เลยว่าอย่าพึ่งไปเด้อสิไปซื้อกับข้าวกับน้ำไม่กิน ครับเนี่ยสิไปซื้อกับข้าวกับน้ำไม่กินเด้อพ่อพี่น้องนะครับเพิ่นบอกอาจารย์ให้อยู่ต่ออาจารย์ก็เลยได้ภาวนาอยู่ต่อ ครับนี่คือเพิ่นมาพ่อพี่น้องโอ้ยเบิ่งดู เพิ่นก็แสนรู้นะครับเพิ่นอยากให้เฮา อ้าวปู่เอ้ยย่าเอ้ยออกทั่วโลกนะครับปู่อยู่สถานที่นี่ก็มีปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเด้อครับเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็เคยมาบวงสรวงอยู่นี่ก็แตกจนได้เฮ็ดได้สร้างครับพ่อพี่น้อง ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญเนาะพ่อพี่น้องเนาะ งวดนี้สองโตครับงวดนี้สองโตอาจารย์ก็ตีใส่ ในนิมิตในความฝันเมื่อคืนก็ว่ามันคักอยู่ดิพ่อพี่น้องคักเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนก็นิมิตคักครับพ่อพี่น้องเมื่อคืนนี่อาจารย์ก็นิมิตคัก ก็อาจารย์ก็ตีใส่นะครับคันเป็นนั่นก็144ครับพ่อพี่น้อง144แล้วก็64 67 67 87นะครับพ่อพี่น้องเอาปู่เอ้ย งวดนี้ให้เป็นจังได้ให้เป็น7887นะปู่เอ้ยให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ครับอ้าวนี่เพิ่นขดนี่ นะฮะ เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอานะครับเพิ่นได้มาหา อาจารย์แล้วถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็มั่นใจเด้อพ่อพี่น้องมั่นใจนะครับมาตรงนี้ก็มั่นใจ นะครับเพราะว่าหลังจากต่องวดก็ฝันดี นะครับ ฝันเห็นนางฟ้ากับลูกเพิ่น นะครับ มีผู้หญิงสองคนเด้ออีกตัวหนึ่งอาจารย์ก็ตีไว้อยู่1424นะครับพ่อพี่น้อง1424นะครับบาดดีมาเจอพญานาคนี่แล้วครับถือว่าโชคใหญ่แท้ๆคันอาจารย์ได้เจอเพิ่นย่ำใดนี่ถือว่าโชคนะครับถือว่าหวยเฮาเข้าเฮาโชคดี ครับงวดนี้ก็ต่องวดเพิ่นก็สิให้ของขวัญปีใหม่กับลูกๆหลานๆ ปู่แปดศอกนะครับ ให้ของขวัญปีใหม่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ ให้เป็นบุญเป็นกุศล นะครับ เอาเด้อปู่เด้อปู่เด้อสิให้ตัวใดกับปู่เด้อ เอาปู่ สิให้ตัวใดผู้ขาก็ขดเบิ่งดูให้ผู้ขาเบิ่งดูงวดนั่นก็ให้ผู้ขา7887ครับ ตรงๆเอางวดนี้เด้อปู่เด้อ งวดนี้ปู่สิให้ตัวใด ปู่สิให้ตัวใดกะ นั่นเด้อปู่เด้อให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ย ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อครับเด้อ เอาเด้อปู่เด้อเอาตอนนี้เพิ่นกำลัง สิให้โชคลาภเฮาแล้วครับพ่อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ นะครับเอาปู่โอ้คัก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  ห้วย คือสิ18บ่ปู่18บ่นี่ ที่แรกเพิ่นยก หัวออกมา แล้วเพิ่นก็ขดเข้าเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นก็ขดเข้าไปคือเก่า นะครับเพิ่นก็ขดเข้าไปคือเก่า เอา สิออก18คันออก18ยื่นหัวมาอีกดูปู่ ยื่นหัวมาอีกดู ยื่นออกมาคันสิออก18ยื่นออกมายื่นออกมาเลย เอายื่นออกมาคักๆเด้อโอ้พ่อพี่น้องคักๆเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เพิ่นอยากให้โชคให้ลาภเฮาคักๆอีหลีพ่อพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องจังใดก็เดย ครับนี่เป็น ของแท้ครับของแท้ของแท้นะครับ มีอยู่สองตัวครับมีอยู่สองตัว อาจารย์ก็ตีว่าแม่น78นั่นแล้วครับ78คักๆละครับเอาพ่อพี่น้องก็ลองเบิ่ง ซื้อกันไว้เด้ออันนี้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้อง เป็นแนวทางให้กับพ่อพี่น้อง ห้วย คือที่70บ่ปู่คือไปขดจังสันปู่70หรือ80เนาะบัดนี้เนาะ หลังจากนั้นเพิ่นขดเข้าขดเข้าเอามันคือเลข0บ่ปู่ เอาขดเข้าไป เอา70ขดอีก ขดคักๆคันแม่น70น่ะ 70ขดเข้าไปปูขดเข้าไป โอ้พ่อพี่น้องนะครับ เอาปูเพิ่นขดแล้วขดแล้วเอาขด70บ่ เอาคันแม่น78ออกมาคัน78ออกมาเบิ่งดูเอาหัวออกมาเลยคัน78อ่ะ78เอาหัวออกมา ครับ ครับเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องนะครับ พญานาคเพิ่นได้มา โอ้อาจารย์มั่นใจครับงวดนี้ยังได้ก็มั่นใจพ่อพี่น้องพอได้เห็นพญานาคเพิ่น นะครับ พอเพิ่นมาสองตัวครับ ครับเพิ่นมาสองตัวนะครับเด้อแต่ว่าตัว ใหญ่เพิ่นนี่เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นโคตรแล้วเพิ่นก็เบิ่งเอาเว้าหยังเพิ่นก็ได้ยินเมิดพ่อพี่น้อง เอาให้ลูกให้หลานโชคดีเด้อปู่เอ้ย ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ย ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่เด้อ งวดที่แล้วครับพ่อพี่น้องอาจารย์มาบวงสรวง คืนวันที่15เพิ่นเขียนใส่หินให้3ตัวเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นได้เขียน757พุ่นเด้อพ่อพี่น้องเขียนใส่กระดาษ257ครับ เขียนเลขล่าง85ครับพ่อพี่น้องนั่นคือ85ที่เพิ่นเขียน อาจารย์ก็บอก <coughs> ญาติธรรมสุคนที่ได้มาในงานเอาเบิ่งเอาเด้อก็อย่าลืมเด้อข้างล่าง85 84ซื้อไว้เด้อออกอีหลีครับพ่อพี่น้องคัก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  เทิงหวยอันหวยเต็มเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดจังใด หวยก็อันหวยก็เต็ม เอาพ่อพี่น้อง ก็อย่าลืมนะพ่อพี่น้อง7227เด้อมันเพิ่นมา2ตัวเด้อ เพิ่นมา2ตัวครับพ่อพี่น้อง2ตัว7227ก็ขอให้โชคดีเด้อขอให้เป็นบุญเป็นบารมีเอาคักคักปูเอาคักคัก ขดคักคัก เอา70บ่ปูขดคักคัก เอาเข้าคักคักเอาอันนี้70ก็ขด ขดคักคักเด้อ ซอยลูกซอยหลานเด้อวันนี้ ขอให้โชคดีปีใหม่สุขุสุคนเด้อ จังใดก็ขอให้โชคดีเด้อขอให้เป็นบุญเอาปูกดเข้าไป กดเข้าไปปู70ครับพ่อพี่น้อง70ครับพ่อพี่น้องเอาเพิ่นขดแล้วเอา ครับพ่อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้โชคดีปีใหม่สุขุสุขคนเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน ขอให้เราเทพเทวดาพญานาคให้โชคสาธุสาธุรวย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 